ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับสาวแคทอารียาเจ้าของผลงานเพลงดังป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายนี่บ่ต้องบ่อยผู้ใดป๋าผู้ใดพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างล่าสุดนะฮะแคทลั่นแรงมากเลยบอกว่าจะดราม่าอะไรนะดูด้วยนะคะเพราะว่ามีคนบอกว่า มุ้ยไม่รู้จักกาลเทศะแต่งตัวเข้าวัดไม่เหมาะสมนี่แคทอารียาออกมาตอบแบบชัดเจนเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่มเจียระนะครับบุ้ยพี่น้องครับผมดราม่าแบบเดือดๆเลยสำหรับสาวแคทอารียานะครับผมเจ้าของผลงานเพลงดังเนาะป๋าเมียมันเลยว่าสั่นตัวล่าสุดพี่น้องครับผมมีคนมาวอดเพื่อนแบบแห้งๆเด้สำหรับนุ่มจิระก็ถือว่าแรงสำหรับนุ่มจิระก็ถือว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นผมถือว่าแบบนี้ผมก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นกันพี่น้องครับผมบอกว่าเอ้ยแต่งตัวไม่เหมาะสมไม่รู้จักกาลเทศะนี่ พี่น้องครับผมเรื่องเล่าเป็นจังซี่แต่ว่าหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังแบบละเอียดแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเขามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสาวแคทอารียาพี่น้องครับผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญนะฮะมีโอกาสได้เข้าวัดไปซอยพระอาจารย์พี่น้องครับผมบัดที่นี่ก็แน่นอนนะพี่น้องเนาะเข้าวัดกับไปซอยพระอาจารย์ก็อยากถ่ายลงถ่ายรูปลงให้มุเจ้าได้รับรู้กันให้แฟนคลับ FC ได้เมืองกันพอลงรูปไปพี่น้องครับผมบุ้ย มีหนึ่งคนมาบอกว่า ไม่รู้จักกาลเทศะ ที่ไปแต่งตัว ไปแบบไม่สมควร ก็คือจะบอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะแต่งตัวไปกับว่าสมควรว่าเหมาะสมนี่เพื่อนว่าจังสี่พี่น้องครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนมาบอกว่าแต่งตัวแบบหาพระน่าเกลียดว่าสั้น แต่งตัวแบบหาพระน่าเกลียดเอาคือว่าจังสันพี่น้องครับผมบัดที่นี่นะฮะ น้องแคทก็เลยมาบอกว่า แล้วต้องแต่งตัวแบบใดคะเพราะหนูแต่งไปแสดงคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็ผ่านจุดนี้เพื่อไปนมัสการพระอาจารย์แล้วหนูก็ใส่เสื้อคลุมปิดไว้แล้วต้องทำแบบไหนคะนี่อันนี้คือชี้แจงแบบเบาๆหลังจากนั้นพี่น้องครับผมแคทอารียาก็คงทนไม่ไหวนะครับเอามาร่ายยาวเลยบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมดราม่าอะไรก็ต้องดูด้วยนะคะว่าบริบทตอนนั้นเขาทำอะไร เราแต่งตัวไปขึ้นคอนเสิร์ตที่งานก่อนขึ้นจะมีโอกาสไปช่วยทีมงานเขาสอยดาวก่อนแสดงแล้วจึงได้เข้าไปนมัสการพระอาจารย์ก่อนขึ้นแสดงค่ะเราก็หาเสื้อใส่คลุมร่างกายไว้แล้วเราก็อยู่ห่างพระอาจารย์ท่านมากๆกราบเสร็จเราก็รีบไปจุดสอยดาวแล้วก็ไปแสดงต่องานวันนั้นคนก็เยอะมากๆทุกคนน่ารักมากกับหนู คนที่เข้ามาดูคลิปเพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยก็ตัดสินแล้วเหรอคะว่าเราน่าเกลียดไม่รู้จักกาลเทศะแบบนั้นแบบนี้เสียใจจังจ้ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ขอบคุณกำลังใจจากหลายๆคนที่เข้าใจรักและเอ็นดูหนูนะคะ ชี้แจงชัดพี่น้องครับผมไปเมืองเล่าไปเมืองดูว่าบรรยากาศของภาพนั่นคลิปนั่นนะฮะเพิ่นว่าจังใดกันพี่น้องครับผมเดี๋ยวหนุ่มจิระหาให้เมืองก่อนกันแล้วกันนะฮะว่า มันบ่เหมาะสมอีหลีตีคือเรียกว่าเขาคักแท้มันบ่ถืออกถือใจมุเจ้าคักตีคือเรียกว่าเขาคักแท้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยซึ่ง เรื่องแบบนี้เนาะมัน บ่รู้ว่ะสำหรับในมุมผมว่ามันแบบ มันเลยจุดนั้นมาแล้วอ่ะมันเลยจุดที่ต้องมาแบบดราม่าเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องอีหยังกันหมดแล้วพี่น้องครับผม
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบ่หูตาชอบคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว
เอานั่นแหละพี่น้องครับผมเรื่องราวที่หนุ่มจิระเอามาบอกสู่มุเจ้าฟังนะฮะหวังว่าสิเข้าใจน้องส่วนหนุ่มจิระกับบ่ได้เข้าข้างใคร แล้วแต่มุมมองแต่ละคนมุเจ้ามีสิทธิ์คิดเห็นได้มุเจ้ามีแสดงความคิดเห็นใดก็แสดงเข้ามาเพราะว่านานาจิตตังแล้วแต่มุเจ้าสิคิดแล้วแต่มุเจ้าสิว่าแต่ว่าถ้าเกิดผมประเมินในสายตาเจ้าของเองแล้วก็คือ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลย อยู่ที่ช่วงเวลาพร้อมพี่น้องครับผมสิจังใดสิขึ้นคอนเสิร์ตแล้วไปนุ่งขาวห่มขาวแล้วค่อยไปกราบพระอาจารย์แล้วมาเปลี่ยนชุดขึ้นใหม่จังสิบอกโอ๊ย ว่ากันไปพี่น้องครับโซไปแห้งโซมาความเอามุเจ้าอยากโซยังกับโซเข้ามาพิมพ์เข้ามาเมนเข้ามากันแล้วกันนะฮะแต่ว่ากับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามไปคอยแน่ช่องจิระเล่นนั่นน่ะ จิระเล่นจิระเล่ามาสิวอสู่ฟังกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระสวัสดีครับ